ความงดงามที่เปี่ยมไปด้วยศรัทธาของพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์พระธรรมวิสุทธิมงคล อนุสรณ์สถานที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุและอัฐิธาตุของหลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโน เป็นศูนย์รวมจิตใจของพุทธศาสนิกชน เป็นอนุสรณ์สถานที่เก็บรวบรวมประวัติ หนังสือ คำสอน เครื่องอัฐบริขาร และผลงานการสงเคราะห์โลกขององค์หลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโน ถึงแม้ว่างบประมาณการก่อสร้างจะบานปลาย แต่ด้วยความกตัญญูกตเวทิตาที่มีต่อองค์หลวงตา หลวงพ่ออินทวายสันตุสโก ศิษย์อาวุโสองค์หลวงตา ได้ถือเอานิมิตของท่านมาเป็นแรงผลักดันในการเริ่มดำเนินการก่อสร้าง พร้อมหล่อหลอมรวมใจคณะศิษย์ทุกหมู่เหล่า ร่วมสร้างพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ขึ้น โดยได้รับพระกรุณาโปรดเกล้าจากสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงเป็นองค์ประธานโครงการ และพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์เป็นประธานออกแบบ พร้อมคณาจารย์มหาวิทยาลัยศิลปากร
นานาจิตตังนานาทัศนะนานาความคิดเห็น จะให้ความคิดเห็นเสมอกันหรือว่าแบบเดียวกันก็คงจะยากเพราะลูกศิษย์ลูกหาหลวงตามีมากมายหลวงพ่อก็ได้ ทุ่มเทอย่างสุดๆนะงานเจดีย์พิพิธภัณฑ์ของหลวงตาเมื่อสร้างเสร็จแล้วนั่นนะเห็นไหมล่ะก็เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติต่อพุทธศาสนา ต่อบรรดาศิษยานุศิษย์ของหลวงตาทั้งหมด พอหลวงตาให้คำจำกัดคำคำหนึ่งว่าเมื่อเราตายแล้วไม่ต้องสร้างหรอกเจดีย์ลักษณะอย่างนั้นแหละลูกศิษย์บางกลุ่มก็ถือว่าหลวงตาสั่งไม่ให้สร้างแต่ตามไม่จริงการพูดของหลวงตาเป็นการพูดให้ธรรมะไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับองค์ท่านแต่เมื่อท่านจากไปแล้วอันนี้เป็นหน้าที่ของศิษยานุศิษย์จะต้องช่วยกันคิดต้องช่วยกันทำแต่ว่าตามไม่จริงการที่จะสร้างพระเจดีย์หลวงพ่อก็ไม่ได้คิดด้วยทิฏฐิมานะไม่ได้ทำโดยพละการหลวงตายังมีชีวิตหลวงพ่อก็ทำหนังสือ ร่างเป็นหนังสือเข้าไปกราบเรียนท่านขณะนั้นก็มีพระสงฆ์ไม่ใช่แต่หลวงพ่อองค์เดียวพระสงฆ์เป็นเกือบ10-20 องค์เป็นศิษย์ลูกศิษย์หลวงตาเข้าไปขออนุญาตเพื่อจะสร้างเจดีย์พิพิธภัณฑ์เวลาประชุมเรื่องสถานีวิทยุเสร็จแล้วก็หลวงพ่อให้ท่านนพดลนันทโนดอยรับงาเป็นคนอ่านเอกสารหลวงพ่อแต่เอกสารนั้นเป็นของหลวงพ่อแต่ให้ท่านรัตนะเป็นคนแต่งเป็นคนพูดขัดเกลาภาษาแต่หลวงพ่อเป็นผู้ให้แนวความคิดเสร็จแล้วท่านพอจบแล้วท่านก็บอกเรื่องของเราเป็นเรื่องเล็กน้อยไม่ควรจะมายุ่งเรากำลังหาทองคำเข้าคลังหลวงอยู่ขณะนี้เรื่องนั้นเรื่องของประเทศชาติบ้านเมืองเป็นเรื่องใหญ่เพราะท่านห้ามเราจะไปทำได้ยังไงแต่ไหนก็พอต่อมาอีก 2 3 4 วันตอนที่จะฉันจังหันท่านก็ได้ปรารภขึ้นว่าเมื่อวานวันก่อนมีศิษย์พวกพระลูกศิษย์ลูกหาอยากจะมาสร้างเจดีย์เราไม่เห็นด้วยเพราะมีประโยชน์น้อยมากเมื่อสร้างเจดีย์ขึ้นมาแล้วก็มีรูปเหมือนและอัฐบริขารเก่าๆอยู่ในนั้นแล้วก็ขึ้นไปกราบ พอไปกราบแล้วก็พวกลูกศิษย์ลูกหาศรัทธาญาติโยมก็ตั้งจิตอธิษฐานขอให้เข้ามั่งมีสีสุขร่ำรวยโชคดีกับคือตั้งจิตอธิษฐานเสร็จแล้วก็กลับ ก็ไม่ได้ความรู้ความฉลาดอะไร ถ้าจะสร้างให้สร้างลักษณะพิพิธภัณฑ์ เอาผลงานของเราออกมาประกาศออกมาเผยแผ่ ให้กับ พี่น้องประชาชนต่อไปภายภาคหน้านั้นจะเกิดประโยชน์เพราะเอาผลงานที่เราทำ จะเป็นธรรมเทศนาก็ดีจะเป็นผลงานช่วยสงเคราะห์อนุเคราะห์โลกก็ดีให้เขียนเป็นประวัติศาสตร์ออกไปเลยอันนั้นจะเกิดประโยชน์ถ้าจะทำให้ทำอย่างนี้ถ้าไม่ทำอย่างนี้ไม่ต้องทำ อันนี้หลวงพ่อก็ได้ยินทุกคนนั่นแหละไม่ใช่หลวงพ่อได้ยินองค์เดียว แต่หลวงพ่อก็มุ่งมั่นตั้งใจว่า เพราะหลวงพ่อเคย ทำเจดีย์ของหลวงปู่ล่าท่านก็ไม่เห็นห้าม หลวงตาท่านก็ไปสมโภชที่เจดีย์หลวงปู่ล่าไปฉลองเจดีย์หลวงล่าควรจะทำได้พอเจดีย์คุณแม่ชีแก้วท่านก็อนุญาตให้ทำท่านก็ไปฉลองไปสมโภชเจดีย์คุณแม่ชีแก้วเจดีย์หลวงปู่เพียรที่ท่านนิ้วเท้าของท่านก็ยังเจ็บปวดยังป่วยหนักไม่สบายท่านก็ยังไปเมตตาไปวางศิลาฤกษ์ที่เจดีย์หลวงปู่เพียรในวันนั้นแต่พอมาถึงเจดีย์ของท่านจะไม่ทำอะไรเลยก็ไม่น่าจะถูกนะอันนี้ทูลกระหม่อมฟ้าหญิงท่านเสด็จมาที่วัดป่านาคำน้อยท่านก็ถามว่าอาตมาภาพนะหลวงพ่อก็ถามว่าทูลกระหม่อมเจดีย์ของหลวงตาพวกเราจะคิดจะทำจะสร้างไหมหรือจะทำยังไงหรือจะปล่อยไว้เพราะลูกศิษย์ลูกหามีหลายๆคนมีความคิดแตกต่างกันท่านก็บอกว่าไม่สร้างอะไรยังไงท่านเพราะว่าองค์อื่นก็สร้างแต่ทุกองค์องค์หลวงตาเนี่ยไม่ทำซะเลยควรจะทำและท่านจะทำและจะทำยังไงนี่แหละอาตมาภาพเองก็เลยได้เขียนกระดาษขึ้นมาแผ่นหนึ่งถวายท่านพระองค์ท่านท่านก็ได้นำกระดาษแผ่นนั้นไปแต่ถึงที่ท่านก็ไม่เอาอย่างที่หลวงพ่อพูดทุกคำหรอกแต่ว่ามีลักษณะคล้ายๆกับว่ามีเจดีย์มีพิพิธภัณฑ์เมื่อหลวงตาจากไปไม่กี่เดือนหลวงพ่อก็นอนพัก พอจวนสว่างหลวงพ่อมันชัดเจนแล้วก็หลวงพ่อเห็นหลวงตา เข้ามา หลวงพ่ออยู่ในกุฏิหลังหนึ่งเล็กพอเห็นหลวงตาเข้ามาท่านก็ เห็น ทำไมมาหาคุยกันทำไมท่านครูตามปกติท่านเป็นอย่างนั้น แต่นี้ท่านก็นั่นแหละเห็นท่านเดินไปเราก็เดินตามหลังท่านไป พอไปก็ไปเห็นแหล่งน้ำเป็น ขอนไม้ตะแบก แล้วก็มีหินขรุขระน้ำไหลตื้นนั่นน้ำไหลผ่าน เราถ้าหากว่าหลวงตา เดินไปเนี่ยต้องหกล้มแน่ๆเพราะคนแก่ เราควรจะให้หลวงตาขี่คอเรา เราก็เลยย่อไปขอนิมนต์ท่านขึ้นมาท่านก็ขี่คอเดินข้ามน้ำไป อันนี้ก็คือเป็นภาพนิมิต ที่เรา คิดยังไม่ได้คิดสร้างเจดีย์หรอกถ้าจะว่าไปแล้วอย่างที่ดินที่ฟากสะพานมาทางหน้าตั้ง70กว่าไร่หลวงพ่อหาเงินไปจ่าย70กว่าล้านแต่เมื่อทำเสร็จแล้วก็มีศรัทธาญาติโยมคณะกรรมการบางกลุ่มบอกว่าที่แปลงตรงนี้น่ะจะเอาให้เป็นของมูลนิธิมูลนิธิเอาเข้าเป็นมูลนิธิไหมเพราะไม่ใช่ที่ดินของวัดป่าบ้านตาดเป็นมูลนิธิเพื่อดูแลพระเจดีย์หลวงพ่อไม่เมื่อสร้างเมื่อซื้อขึ้นมาแล้วก็ต้องเป็นของวัดป่าบ้านตาดถ้าหากว่าเรามอบให้เป็นมูลนิธิเดี๋ยวมูลนิธิมันจะใหญ่กว่าวัดป่าบ้านตาดหลวงพ่อคิดขนาดนั้นนะเพื่อรักษาวัดป่าบ้านตาดเพื่อให้ วัดป่าบ้านตาดเป็นสถานที่เคารพสักการะของศิษยานุศิษย์ตลอดนานเท่านาน
ด้วยปณิธานอันแรงกล้าของเหล่าศิษยานุศิษย์จากการนำของหลวงพ่ออินทวายสันตุสโก จึงทำให้เมื่อวันที่ 5 มีนาคม พุทธศักราช 2565 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จแทนพระองค์ทรงเป็นประธานบรรจุพระบรมสารีริกธาตุยอดเกศมาลาองค์พระประธานภายในวิหาร บรรจุอัฐิธาตุหลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโนในรัตนเจดีย์ และเปิดโครงการพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์อย่างเป็นทางการ รวมเวลาก่อสร้าง 5 ปี 1 เดือน 5 วัน มูลค่าการก่อสร้างทั้งสิ้น 1,844 ล้านบาท หลวงพ่ออินทวายสันตุสโกศิษย์องค์หลวงตาจารึกถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา คู่กับถูปารหบุคคล เพื่อบูชาคุณองค์หลวงตาผู้เป็นพ่อแม่ครูอาจารย์ให้ปรากฏในไทย แผ่นดินธรรมแผ่นดินทองสืบสืบไป
อันนี้แหละอันนี้ก็คือส่วนหนึ่งเมื่อท่านจากไปแล้ว หลวงพ่อก็แสดงความกตัญญูกตเวทีจะเชิดชูบูชาพระคุณท่านได้อย่างไร ที่จะให้หลวงตามีกิตติศัพท์ถ้าหากว่าเราที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาศรัทธาญาติโยมไม่เชิดชูบูชา ไม่ยกย่องไม่แสดงอะไรหลวงตาก็คงหมดไปเหมือนกับครูบาอาจารย์องค์อื่นๆที่ท่านมีชื่อเสียงเห็นไหม อย่างหลวงปู่มั่นเนี่ยทำไมหลวงปู่มั่นจึงมีชื่อเสียงโด่งดังทำไมหลวงปู่เสาไม่มี เพราะหลวงปู่เสามีลูกศิษย์อยู่แต่ว่าไม่เหมือนหลวงปู่มั่นหลวงปู่มั่นลูกศิษย์มาก ลูกหลวงตามหาบัวเป็นลูกศิษย์เขียนประวัติของท่านออกมาประกาศเผยแผ่ เป็นภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยให้กับชาวโลกทั้งหลายได้ศึกษาจากนั้นก็ครูบาอาจารย์บางองค์ก็เขียนประวัติออกมาอีกประกาศเกียรติศัพท์เกียรติชนหลวงปู่มั่น เพราะนั้นหลวงปู่มั่นจึงได้รับรางวัลยูเนสโกเพราะอะไรเพราะศิษยานุศิษย์ให้การเคารพคารวะแต่หลวงตามหาบัวนี่ก็เหมือนกันเมื่อท่านจากไปแล้วเราก็แสดงความกตัญญูกตเวทิตาทดแทนพระคุณของท่านแต่ต่อไปภายภาคหน้าหลวงพ่อมั่นใจหลวงตามหาบัวคงจะได้รับรางวัลยูเนสโกเหมือนกันเพราะท่านทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติกับโลกมากมายและก็พร้อมกันหลวงพ่อไม่ได้คิดสร้างแต่เจดีย์นะ ไม่ได้สร้างเจดีย์พิพิธภัณฑ์อย่างเดียวนะหลวงพ่อรวบรวมธรรมเทศนาทำคำสอนของท่านนี่หนังสืออยู่ทางใต้ถุนเนี่ย ทั้งหมด76เล่ม ถ้าเป็นธรรมเทศนาของหลวงตาหลวงพ่อรวบรวมไว้หมดที่ท่านเขียนก็คือประวัติหลวงปู่มั่นปฏิปทาพระธุดงค์กรรมฐานสายหลวงปู่มั่นแล้วก็หยดน้ำบนใบบัวที่ท่านพูดศิษยานุศิษย์รวบรวมท่านไม่ได้เขียนเองหรอกหยดน้ำบนใบบัวนะ จากนั้นก็หนังสืออีกที่ธรรมลิขิตของท่านก็มีหลายเล่มก็รวมกันจากนั้นก็ธรรมเทศนาของหลวงตารวมแล้วก็แล้วหลวงพ่อรวบรวมได้ธรรมเทศนาทั้งคำถามคำตอบบ้างหนังสือที่ท่านพิมพ์ออกมาแต่ก่อนบ้างดังทั้งหมด76เล่มนะลูกหลานถ้าหากว่าเราสร้างแต่พิพิธภัณฑ์อย่างเดียวโดยไม่มีธรรมคำสอน ให้เรานึกดูที่ว่าเมื่อสังเวชนียสถานประเทศอินเดีย4แห่ง ถ้าหากว่าไม่มีพุทธประวัติไม่มีกล่าวถึงพุทธประวัติถ้าเราไปเห็นก็คงจะเห็นแต่ซากอิฐซากหินซากปูนซากทรายกองไปเท่านั้นเองแต่เมื่อเราได้อ่านประวัติแล้วตรงนี้พระพุทธเจ้าประสูตินะเกิดท่านเกิดนะที่สวนลุมพินีนะมีหลักศิลาจารึกให้เห็นพญาธรรมโศกราช ตรงนี้ พุทธเจ้าตรัสรู้นะที่พุทธคยาตรงนี้พระพุทธเจ้าแสดงธรรมจักรนะเมืองพาราณสีปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ตรงนี้พระพุทธเจ้าปรินิพพาน ที่เมืองกุสินาราตอนรังทั้งคู่สมัยนั้น เพราะนั้นพวกเราไปเห็นก็เกิดความสลดสังเวชหรือว่าเกิดความศรัทธาในพระพุทธศาสนาพุทธเจ้ามีจริงนี้ก็เหมือนกันนะหลวงพ่อคิดว่า เมื่อเราสร้างเจดีย์พิพิธภัณฑ์ของหลวงตาแล้วเนี่ยเราก็ควรจะทำนำหนังสือของท่านธรรมลิขิตของท่านแนวความคิดของท่านที่แนะนำสั่งสอนบอกกล่าวศิษยานุศิษย์ให้เป็นประวัติ ให้เป็นธรรมคำสอนของท่านให้ลูกหลานได้ศึกษา
ปัจจุบัน พิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์อยู่ในความดูแลของพระอาจารย์สุธรรม สุธรรมโม เจ้าอาวาสวัดเกศรศิลคุณ วัดป่าบ้านตาด องค์ปัจจุบัน เมื่อหลวงพ่ออินถวายสำเร็จที่ใจเช่นนี้แล้ว พิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์จึงจบที่จิตดังนิมิตของหลวงพ่อนั้นแล